วันนี้มาพาเที่ยวเมือง Córdoba ค่ะ เมืองเมืองนี้เป็นเมืองเล็กๆ เป็นเมืองเก่า ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกัวดาวกิเบีย เมือง Córdoba เป็นเมืองศูนย์กลางของวัฒนธรรมมุสลิมในประเทศสเปน เพราะฉะนั้นแน่นอนค่ะ สถาปัตยกรรมจึงมีหน้าตาเป็นมุสลิมมากๆ จะเป็นอย่างไรนั้นมาชมกันนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ Córdoba ค่ะ เมืองน่ารักมาก ๆ เลย มีความเป็นแขกมัวเยอะมากเลยนะคะ เอ่อสถาปัตยกรรมเนี่ยมีความเป็นแขกเยอะ สวยหวานน่ารักมากค่ะ ดูสิ
ความสำคัญของเมือง Córdoba คือเป็นเมืองที่มีความเจริญรุ่งเรืองที่สุดของยุโรปในศตวรรษที่สิบ มีการสร้างมหาวิทยาลัยเรียนรู้ด้านวรรณกรรมวิทยาศาสตร์และปรัชญาการแพทย์ Córdoba ได้ถูกให้เป็นเมืองมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกและแน่นอนเราก็จะพาไปชมสุเหร่า Mezquita ซึ่งมีประวัติศาสตร์แรกเริ่มในศตวรรษที่หก เดิมนั้นเนี่ยเป็นโบสถ์คริสต์ของพวกวิซิกอต ก่อนที่จะกลายมาเป็นมัสยิดต่อมาในยุคที่อิสลามในช่วงปี เจ็ดร้อยยี่สิบหก ถึงกลางศตวรรษที่สิบสาม แล้วก็ได้กลับมาเป็นโบสถ์อีกครั้งหลังจากที่กษัตริย์เฟอร์นันโดที่สามของสเปนภายในโบสถ์มีเอกลักษณ์ของอิสลาม ก็คือมีซุ้มโค้งสลับสีขาวกับสีแดง และเสาหินมากมาย โดยการใช้เสาหินจำนวนถึง แปดร้อยห้าสิบ ต้น สวยงามมากๆ Mezquita จึงเป็นหนึ่งในศาสนสถานที่มีความแปลกมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เพราะว่าเป็นทั้งโบสถ์และมัสยิด และปัจจุบันนี้สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นโบสถ์ แต่ชื่อก็ยังมีคำว่ามัสยิดติดมาด้วย คือ The Mosque Cathedral แต่ชาวเมืองจะเรียกโบสถ์นี้ว่า Mezquita ซึ่งแปลว่า Mosque หรือมัสยิดแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากมัสยิดมาเป็นโบสถ์ แต่จากสถาปัตยกรรมภายนอกยังดูเหมือนกับมัสยิดทุกประการ ภายในบริเวณโถงทางเดินโครงสร้างต่างๆออกแบบเป็นทรงกลม โค้งเป็นโดมตามสถาปัตยกรรมแบบโมริส แล้วก็ยังมีส่วนที่เป็นบัลลังก์พิธีแบบของทางคริสต์อยู่ด้วยค่ะ ใกล้ๆกับสุเหร่าเป็นร้านขายของเต็มไปหมดเลยมีทั้งร้านขนมร้านอาหารที่เป็นพื้นเมืองของ Córdoba แต่จุดที่น่าสนใจจุดหนึ่งคือถนนดอกไม้หรือย่านคาเรลจาเดลาฟอเรส เป็นจุดที่น่าเดินมากเพราะว่ามีบ้านเรือนสีขาวน่ารักตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงาม แน่นอนมาถึงสเปนแล้วอาหารกลางวันห้ามพลาดก็คือแก้มหมูไอเบริโกทานกับมันรสชาติดีนุ่มมาก เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเราก็เดินออกจากเมือง ผ่านทางสะพานโรมันโบราณหรือฮุนเต้โรมาโนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมือง Córdoba ปัจจุบันสะพานนี้ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เป็นสะพานที่ข้ามแม่น้ำกัวดาวกิเบียแล้วก็ออกจากเมือง Córdoba เพื่อที่จะเดินทางไปยังเซบียา หมอจะพาเที่ยวชมเซบียาในตอนต่อไป แล้วเราพบกันค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ